เตรียมความพร้อมให้กับองค์กรเพื่อก้าวสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยี เอช อาร์ ที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานของทุกคนสู่ยุคดิจิทัล SAP SuccessFactors HCM เป็น World Class Software จากบริษัทซอฟต์แวร์ระดับโลก ที่จะช่วยในการบริหารจัดการทรัพยากรบุคคลขององค์กร ที่ครอบคลุมการจัดการข้อมูลพนักงาน การสรรหา การฝึกอบรม การประเมินผล ผลตอบแทน และการดูแลความผูกพันของพนักงาน ด้วยระบบ เอช อาร์ ที่ได้รับการเสริมประสิทธิภาพด้วย เอ ไอ จะช่วยให้การบริหารทรัพยากรบุคคลเป็นเรื่องง่าย และแม่นยำยิ่งขึ้น จุดเด่นและฟังก์ชันสำคัญที่น่าสนใจในระบบ SAP SuccessFactors Core เอช อาร์ and Payroll ช่วยสนับสนุนการทำงานของพนักงานของคุณได้ทุกที่ทุกเวลา ด้วยระบบที่ตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลาย เช่น ระบบ Core เอช อาร์ ระบบการจัดการเงินเดือน ระบบการจัดการเวลางาน ระบบการจัดการสิทธิประโยชน์ของพนักงาน และ เอช อาร์ Service Delivery Talent Management พัฒนาทรัพยากรบุคคลได้อย่างตรงจุดตั้งแต่การสรรหาบุคลากร การเตรียมความพร้อมก่อนเริ่มงาน การวัดผล ประเมินผลการทำงาน การบริหารค่าตอบแทนและสิทธิประโยชน์ การจัดการการเรียนรู้ การจัดการผู้สืบทอดตำแหน่งงาน และการพัฒนาความสามารถของบุคลากร เอช อาร์ Analytics และ Workforce Planning ความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับพนักงาน และแนวโน้มขององค์กร รวมถึงคำแนะนำอัจฉริยะที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้คุณสามารถวางแผนกลยุทธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น Sales Performance Management เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของฝ่ายขาย ด้วยระบบการจัดการการขายอัตโนมัติ การติดตามผลการดำเนินงานแบบ Real Time ช่วยกระตุ้นให้พนักงานขายทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ SAP Business เอ ไอ for เอช อาร์ นำ เอ ไอ เข้ามาใช้ในการบริหารทรัพยากรบุคคล เพื่อสร้างความคล่องตัว และรองรับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในอนาคต โดยให้พนักงานเป็นศูนย์กลางของกระบวนการพัฒนาและเติบโตอย่างยั่งยืนในองค์กร และทั้งหมดนี้คือฟีเจอร์เด่นที่น่าจับตามองของซอฟต์แวร์ SAP SuccessFactors HCM พร้อมที่จะพาคุณก้าวสู่การเป็น เอช อาร์ สมัยใหม่ มาร่วมเปลี่ยนแปลงและยกระดับการบริหารทรัพยากรบุคคลไปด้วยกัน